ข่าวลือล่าสุดของทาง iPhone สิบห้า มันมีอะไรนะ ถ้ามาแบบนี้เพื่อนๆจะซื้อกันไหมนะครับ สำหรับข่าวลือ iPhone สิบห้า บอกเลยว่ามีสเปคหลุดมา โดยเจฟพูนักวิเคราะห์ชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยสเปคของ iPhone สิบห้า ก็จะมี สี่ รุ่นเหมือนกันนะครับ สิบห้า สิบห้า Plus สิบห้า Pro และตัวท็อปเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อ Pro Max หรือ Ultra เราไปดูสเปคของตัว สิบห้า กับ สิบห้า Plus กันก่อนดีกว่า ในตัวนี้นะครับ หน้าจอก็จะเหมือนเดิม หกจุดหนึ่ง นิ้วกับ หกจุดเจ็ด นิ้ว แรมก็จะมี หก จิกเพิ่มขึ้นมา มาพร้อมกับชิป เอ สิบหก Bionic กล้องหลังละเอียดสูงสุด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มี ยู เอส บี Type C นะ ส่วนตัว Pro เนี่ยก็เหมือนกันครับ หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วกับ หกจุดเจ็ด นิ้ว แรมที่ให้มาเนี่ย แปด จิกเลยนะ พร้อมกับชิปใหม่ เอ สิบเจ็ด Bionic จัดการพลังงานได้ดีประหยัดแบตเขาเคลมมานะ และกล้องมีการซูมแบบ Optical ได้ดีขึ้น Type C และก็มีปุ่มเพิ่มลดเสียงแบบ Solid State ไม่มีนูนขึ้นแล้วนะ สำหรับอันนี้ยังเป็นข่าวลือนะ เราต้องติดตามทาง Apple ประกาศอีกที แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว